สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่วันนี้ เราก็มาอยู่ที่หน้าตลาดเชียงตุงนะคะ กาดหลวงเชียงตุงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่หอนาฬิกานะคะ เขากำลังสร้างใหม่ ก็มีคนมาเที่ยวถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะ เดี๋ยวรอข้ามถนน เดี๋ยวรอข้ามถนนก่อน เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> มาถึงแล้วก็ต้องขอถ่ายรูป นี่นะคะก็คือบรรยากาศรอบๆหอนาฬิกาที่เชียงตุงนะคะ ก็มีคนมาเที่ยวแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะคะ ตอนนี้ก็ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวชมตลาดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตลาดแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวใส่แมสก่อน ตอนนี้เราก็เข้ามาตลาดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวชม หาซื้อของนิดๆหน่อยๆเนาะ หาซื้อของนิดๆหน่อยๆ ข้างใน อะไรเยอะนะ นี่นะคะ ก็เป็นอาหารพื้นบ้านนะคะ พื้นเมือง นี่เขาสร้างใหม่แล้วเนี่ย ข้างบน ไปตัวเอง เดี๋ยวจะเข้าไปทางนี้แป๊บนึง ตอนนี้มาถึงร้านข้าวซอยในตลาดเชียงตุงนะคะ เมื่อกี้กินข้าวได้นิดเดียวนะ จะมากินข้าวซอยในตลาดอีก <laughs> ข้าวซอยเชียงตุงไม่เหมือนท่าขี้เหล็กนะคะ ที่นี่ก็อร่อย <laughs> กินที่ท่าขี้เหล็กเบื่อแล้ว กินข้าวซอยที่ท่าขี้เหล็กเบื่อแล้วนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศมากินที่เชียงตุงดู หลังจากที่เรากินข้าวซอยเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านละพะเยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินละพะเยกัน คนเยอะมากเลยนะคะ ในร้านก็คนก็จะเยอะหน่อยนะคะ มาเชียงตุงตอนไหนก็จะกินอยู่สองอย่าง ข้าวซอยกับละพะเยแล้วก็หนังยาแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นของคนอื่นเขาสั่งไว้นะคะ
มาแล้ว
ก็คือโรตีโอ่งนะคะ โรตีโอ่ง ถ้าเป็นโรตีแบบนี้จะไม่มีน้ำมันเนาะ เพราะว่าเขาเอาไปอบที่ในโอ่งอะค่ะ หากเป็นโรตีที่เขาเอาทอดเนี่ย มันจะมีอมน้ำมันนิดนึงนะคะ มาแล้วค่ะ นะคะ ชานม นี่ก็คือชานมพม่านะคะ ละพะเย ชานม
ลืมบอกว่าพี่โจโก้
น่าทานมาก
โอ้ย แค่หน่อยเดียว
มาค่ะ กินด้วยกันนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็มาที่ตลาดเชียงตุงนะคะ เดี๋ยวอินจะไปหาญาติพี่น้องเนาะ ที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปหาแล้วก็อาจจะพักผ่อนนิดนึงเนาะ อาจจะอยู่ที่นั่นนะ พักผ่อนนิดนึง แล้วก็วันนี้ไม่รู้ ไม่แน่ใจว่าจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะ แต่ว่าวันนี้ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เรามีนัดกับสาวๆ คนดังในเชียงตุงนะคะ วันนี้ก็ให้ทุกคนไปพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่าเหนื่อยมากันทั้งเมื่อวานทั้งวันแล้วเนาะ หลายๆ คนก็เหนื่อยแล้วนะ ก็ให้ทุกคนไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยลุยต่อนะคะ ค่อยไปเที่ยวด้วยกันใหม่นะคะ วันนี้ก็ต่างคนต่างเที่ยวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยรวมตัวกันใหม่ อร่อย อร่อย เดี๋ยวกินอันนี้ตุ่มๆ นะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กินလက်ဖက်ရည် น้ำยาโรตีโอ่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อของอีกนิดนึงนะคะ ดู ดู จะจอดที่นั่นก็ไม่บอก ให้ฉันเดินไปตั้งไกลนะคะ หันหลังมาหายจ๋อยเลย เลือกซื้อ ที่บ้านมีอยู่อันหนึ่งนะคะ แต่ว่าน้องสาวเอาไปแล้ว แย่งกันใช้ทุกวันนี้ สุดท้ายตัดสินใจมาซื้อใหม่นะคะ
15,000 မၢင်ၸႂ်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉဢိူၺ်း ဢဝ်
ติดด้วยเลย
လူတ်ႉပၼ်ဢေႃႈ။
ผมยาวอะค่ะ มันต้องใช้ไดร์เป่าผม ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่ไหนนะคะ กว่ามันจะแห้งเองเนี่ย ก็ใช้เวลานาน
မႃးတူၺ်းတီႈၼႆႈၽွင်ႈၶႃႈၼႆႉ ၸၢၵ်ႈဢၼ် ၸၢၵ်ႈၸၢမ်းၼႆႉ တေပၼ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးလႄႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉတေပၼ်ႇ ဢေႃႈ။
ၼၼ်ႉၼႃႇ။
ၾႆးၶွမ်ႇၶဝ်ၸိူင်ႉၼႆၵႃႈၼႆၼၼ်ႉ။
เอา ถามว่าเปิดเสียงโพ่ๆ มัน
เสียบไฟมันได้เนาะ มีไฟอ่ะ
นึกว่าสิเปิดเสียงโพ่ๆ ไว้
มีตัวอันหน่อยเนาะ
ลองเปิดให้ดู อินคิดว่าจะเปิด มีเสียงแบบนี้ค่ะ เขาแค่ให้ลองดูว่าไฟเข้าไหมแค่นี้เอง
อะไรอยู่อ่ะ
ก็ตอนแรกว่าจะไปท่าล้อนะ ไปเที่ยวท่าล้อแล้วก็ไปซื้อที่ท่าล้อค่ะ แต่วันนี้มาถึงเชียงตุงแล้วนะคะ ก็ถือโอกาสซื้อที่นี่เลย จ่ายตังค์
14 อ่ะ
14,000 ค่ะ
อ๋อ ไปปัน 14,000 ด้วยค่ะ
โอเค ไปที่อื่นต่อ เดี๋ยวไปซื้อของที่พี่ปันนะคะ พี่ปันฝากซื้อ ไปหาดูก่อน ตอนนี้นะคะ โทรหาพี่สาวฝากซื้อของ ไม่รู้ว่าเจ้าไหนนะคะ มีหลายเจ้ามาก มาเลยนี่ ดู ดู ดู
เปิ้นใส่ขิงมีญี่ปุ่น
นี่ เสาเนี่ย ต้องใส่เสานี่ ใส่ขิงว่ะ
ใส่ขิงมีเจ้าเดียวแกมีทาง
อ๋อ อ๋อ เจ้าเนี่ยแหละ มีป่าเจ้าเดียวเนี่ยว่ะ เอากะหือขอ เอากะหือขอ ขายซื้อมา
ปัน 3,000 นะ
มัด 3,000 จอกหนึ่ง จอกหนึ่ง 3,000 จอก 3,000
จอกปันเลยแหละ
จอกปัน จอกไหนปันหนึ่ง อ๋อ โอเค สองห่อ สามห่อ โอเค โอเค เติมเงินแหนม เติมกัน บ๊ายบาย <laughs> สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีอ่ะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย พี่สาวนะคะ พี่ปัน ชื่อพี่ปันนะคะ ฝากซื้อนี่ค่ะ มันได้ทานตะวันนะ หมากแมงไหวค่ะ กำไตไหว หมากแมงไหว มีเจ้าเดียวในเชียงตุง ที่ตลาดเชียงตุงนะคะ ที่เอาใส่ขิงนะคะ ฝากซื้อเป็นพิเศษ ทำไมรู้สึกว่าใกล้จังกล้อง หน้าก็ใหญ่แล้ว ยิ่งใกล้ยิ่งใหญ่เข้าไป เอาสามห่อว่าป้าน่ะ ตอนนี้เรามาแลกเงินนะคะ เงินจะหมดแล้ว ก็คือ
10,000
อะไรก็คือ
1,000 ได้ 40,000
1,000 บาทก็จะได้อยู่ 40,000 จ๊าดนะคะ เอาเงินไทยแลกเงินพม่านะ แลกเงินจ๊าด ซื้อของหลายอย่างกระเป๋าแห้งแล้ว ได้ 41,000 จ๊าดนะคะ นี่
ไง 41,000
1,000 1,000 จ๊าด ไป ตอนนี้ออกตลาดมาแล้วนะคะ จะออกตลาดแล้ว ก็ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่อยู่เชียงตุงเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ไปไหน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ <laughs> จะอยู่เชียงตุงเหมือนเดิมค่ะ คลิปต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวอินจะไปหาเยี่ยมญาติก่อนนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ก็หากชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อินด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။